ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลเจ้าค่ะ มื้อนี้พัชชาบ่ได้เฮ็ดบายศรีเด้อจ้า แต่จะมาเฮ็ดสบู่ใช้เองให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า อันนี้ก็คือเบสสบู่หรืออะไรนะ
กลีเซอรีน
กลีเซอรีนเนาะจ้า สั่งมาจากลาซาด้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวทำฟองเนาะ สั่งมาจากลาซาด้าจ้ะ แล้วเฮาสิมาเฮ็ดสบู่ล้างหน้าใช้กันเองเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนผสมในนี้จะมีใบตำลึงพี่น้องจ๋า นี่ใบตำลึงแล้วก็จะมีฟักจ้ะ นี่ฟัก ฟักแฟงนี่แหละพี่น้อง ฟัก แล้วก็จะมีนมสดเนาะ เฮาจะปั่นใส่กันกับตัวนี้เลย
สรรพคุณ
เฮ็ดให้หน้าขาวใสพี่น้องจ๋า พัชชาเคยเอาตำลึงมาถูหน้าแล้วหน้าขาวใสเนาะ พวกฝ้าพวกอย่างนี้จางลง แต่พัชชาขี้คร้านเวลาเอามาฟอก ก็เลยอยากเฮ็ดเป็นสบู่ใช้เองหั้นนะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่นมสดลงไปแน่ ที่จริงต้องมีน้ำผึ้งนิดนึง เฮาบ่มีน้ำผึ้งก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเล่นขายของพี่น้องจ๋า ทำสบู่ใช้เองออกมาสิเป็นแนวใดพี่น้อง มาเบิ่งมาชมในกันเลยจ้า มีฟักเด้อจ้า มีใบตำลึงและนมสดเนาะจ้า เฮาจะปั่นสามอย่างนี้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราจะทำเป็นสบู่ล้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพัชชานะขี้คร้านฟอกหน้า ขี้คร้านขัดหน้า ก็เลยต้องใช้เป็นสบู่เลย เพราะเฮาต้องได้ล้างหน้าเช้าแลงเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ ก็เลยชวนสามีเฮ็ดสบู่ใช้กันเอง อ่ะ ปั่นเลยค่ะ ทำไมไม่หมุน ปั่นสามอย่างรวมกันเลยนะคะ ปั่นรวมกันเลย ตอนนี้ปั่นเสร็จแล้วก็จะมากรองเอาแต่น้ำเด้อจ้า พวกกาก พวกกากนี่จะบ่เอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า กากตำลึงแล้วก็กากฟักเราจะไม่เอา เราจะเอาแต่น้ำมันล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ สิงามบัดนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดสบู่ล้างหน้าเอง สิงามบัดนี้ละ บ่ต้องไปซื้อผู้ใด <laughs> บ่แม่นล้างหน้ามาแล้วมีแต่ตุ่มขึ้นเต็มหน้า บ่พี่น้อง สูตรนี้พัชชาเคยเอาเฮ็ดฟอกหน้าอยู่ตลอด เฮ็ดขัดหน้าฟอกหน้าอยู่ตลอด แล้วก็พัชชาเกิดความขี้คร้านหั้นนะพี่น้อง ต้องไปเด็ดมา ต้องมาขัดมาถู ก็เลยอยากเฮ็ดเป็นสบู่ใช้เองเนาะ เฮาสิไปหาซื้อกันยาก
เคยเฮ็ดขายอยู่ครับ
นี่ แล้วบัดนี้เฮาก็เลยจะทำใช้เองพี่น้องจ๋า มาเบิ่งผลลัพธ์กันเลยจ้ะ วิธีเฮ็ดบ่ได้ยาก ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดใช้เองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปลอดสารพิษ ปลอดสารปรอท ปลอดสารอันตราย เฮ็ดใช้เองอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาพี่น้อง ไผก็เฮ็ดได้จ้ะ เนาะ
จะให้ดีต้องมีผ้ากรองด้วยครับ
ผ้าขาวบางเนาะ ไม่เป็นไร เราไม่เอาเยอะหรอก น้ำมันเยอะอยู่ นี่คือน้ำที่เราปั่นออกมาได้ น้ำนมสด แล้วก็น้ำตำลึง แล้วก็น้ำฟักเนาะพี่น้องเนาะ เราจะบ่ใส่สีหยังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเราได้สีเขียวเนาะ สีเขียวจากใบตำลึงนี่พี่น้องจ๋า เห็นบ่เนาะ เห็นชัดบ่เนาะ คือย้อนแสงบ่ สีเขียวจากใบตำลึงอยู่แล้วพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่นมลงไปมันจะเป็นเขียวพาสเทลพี่น้องจ๋า เป็นสีจากธรรมชาติเลยจ้ะ เป็นออร์แกนิกพู้นได๋ <laughs> ธรรมชาติพี่น้อง ตำลึงบ่ได้ใส่สาร บ่ได้ใส่หยังเลยเนาะ บ่แม่นออร์แกนิกเด้พี่น้อง ตำลึงปลูกในดิน ผู้ข้าเว้าไปซื่อๆ <laughs> หลังจากนั้นก็เอาเบสสบู่เนาะพี่น้องเนาะ เบสสบู่มาซอยเนาะ มาซอยน้อยๆ บ่อ้าย
ซอยเล็กๆ
เออ ซอยน้อยๆ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดี เออ น้อยๆ กับเล็กๆ ก็คือกันหั่นล่ะ
มันจะได้เซ็ตไว มันจะได้ต้ม
อ่ะ ซอย ซอย ซอย
นะครับ ที่จริงต้องมีเขียงนะครับ
อ่ะ ซอยน้อยๆ บางๆ นะพี่น้องเนาะ เวลาเอาไปต้มมันจะได้ละลายง่ายเนาะ ใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องต้มน้ำโดยตรงเด้อ ต้องต้มน้ำแล้วก็เอาใส่ภาชนะอีกอย่างหนึ่ง
เว้าลาวก็ได้ อันนี้ต้องใช้หลายก้อนบ่นี่
เขาจะเฮ็ดจักก้อน เขาก็ประมาณ เพราะว่า
ประมาณ
1 ส่วน 3
ก็ห้าก้อนได้ปะ ห้าก้อนน้อยไปปะ
ไหน ห้าก้อนตัวไหน บอกมา จะคำนวณ
นี่ไง ให้ เราก็จะมาใส่นี่ไง
อ๋อ ห้าก้อน
พอไหมเจ้าว่านะ เพราะว่าน่าจะหกก้อนอะ
บ่เป็นหยัง เหลือก็ไปใส่ภาชนะตัวอื่น
เออ หกก้อนนี่แหละ ซอยไปเรื่อยๆ บางๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ซอยลงไปเลย ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงต่ออ้าย
ต้มน้ำครับ
ต่อไปเอาน้ำร้อนเนาะ น้ำร้อนที่เราต้มไว้ เอามาทำอะไรคะ
ต้มสบู่
อ๋อ น้ำร้อนเอามาต้มสบู่ อันนี้คือตัวทำฟองเด้อพี่น้องเด้อ เทตัวเฮ็ดฟองลงไปแล้วก็ผสมน้ำเปล่าลงไปเนาะ นี่คือถุงนี้จ้ะ ซื้อลาซาด้าคือกันพี่น้องจ้ะ ตัวฟองสบู่เนาะจ้ะ ให้มันมีฟองในนิดนึงเลยพี่น้องจ้ะ
สารเพิ่มฟอง
ผสมน้ำให้มันละลายเลยไว้
แม่น
ผสมน้ำให้ละลายเลยเด้อจ้า พอละลายแล้วทำยังไงต่อคะ
ละลายแล้วเราก็ต้มสบู่ ต้มสบู่เสร็จแล้วเราก็เอานี้ไปหยดใส่
ละลายแล้วก็ต้มตัว
เบสสบู่
เบสสบู่ คือตัวนี้พี่น้องที่เราซอยไว้เมื่อกี้เนี่ย ที่เราซอยไว้เมื่อกี้เนี่ย
เราต้มน้ำเดือดๆ เราไม่ต้องต้มโดยตรง
ตอนนี้กำลังต้มน้ำแล้วก็เอาเบสสบู่เนาะพี่น้องเนาะลงไปหยอง แต่บ่ได้ให้ถืกน้ำเด้อพี่น้อง แค่ให้มีความร้อนจากน้ำนี่ขึ้นมาสู่กับเนื้อสบู่ของเฮาเนาะ โดยที่ไม่ได้ผสมน้ำเด้อจ้าพี่น้องเห็นบ่นี่ บ่ได้ผสมน้ำเลยเนาะ
ใช้ไม้คน
เฮาก็สิละลายคือกันกับเฮาละลายเทียนนี่แหละ ละลายขี้ผึ้งแหละพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ ละลายไปเรื่อยๆ จ้ะ โดยที่บ่ได้ผสมน้ำเด้อจ้า แต่ใช้น้ำอีกชั้นหนึ่งรองไว้ เอาความร้อนละลาย เว้าง่ายๆ ซะพี่น้องจ๋า เนาะ ทำไมเราต้องมีน้ำร้อนละลาย เราค้างไฟเลยบ่ได้บ่
ค้างไฟมันทำให้คุณภาพของสบู่เสีย
โอ้ พุ่นนะ เพิ่นเคยเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นเคยเฮ็ดใช้มาก่อนเนาะ พออยู่เนาะ แค่นี้พอไหม
น่าจะได้อยู่สามสี่ก้อน
เอา ทำไมน้อยจัง อันนี้ต้องแปดเก้าอันแบบ
เอา ก็เมื่อกี้ว่าจะเอาสี่ห้าก้อน
โอ้ เพิ่มใส่อีกพี่น้อง ย้านบ่พอ แม่พิมพ์เฮามี 10 ก้อนเนาะจ้ะ เฮาก็เลยเพิ่มใส่อีกเนาะ ก็คนไปเรื่อยๆ จนละลายเลยแม่นบ่อ้าย
แม่น คนเบาๆ บ่ให้เป็นฟอง
คนเบาๆ ไม่ให้เกิดฟองเด้อจ้า
คนด้านเดียว
อันนี้เฮายกออกมาจากไฟแล้วเด้อจ้า ตัวเบสสบู่ของเฮานี่ยกออกมาจากไฟเรียบร้อย หลังจากนั้นเฮาจะเอาอะไรผสมต่อไปอ้าย
นี่แหละ
เราจะเอาใบตำลึงเนาะพี่น้องเนาะ ฟักที่เราปั่นไว้แล้วก็นมสดเนาะ เทลงไปผสมกันจ้ะ เทลงไปเลย อุ้ย เหมือนชาเขียวเลย แล้วก็คนเข้าไป อุ้ย สีสวยมาก สวยจริงๆ สวย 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 สวยจริงๆ เลิศ มันเลิศมาก สีธรรมชาตินะจ้า บ่ได้แต่งสีใดๆ ทั้งสิ้นเด้อจ้า บ่ได้ใส่สีผสมอาหารหรือสีหยังทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ สีธรรมชาติจากใบตำลึงเนาะจ้า ตอนนี้มันมีฟองนะนาย
ทัน
นี่ ไม่เป็นไร เหลือก็กิน <laughs> ไว้ทำอีกได้ แล้วก็ใส่อะไรนะ
ใส่ผงเพิ่มฟอง
ผงเพิ่มฟองเนาะพี่น้อง เพิ่มฟอง
เอาเบิดบ่
ใส่หมดเลยค่ะ ชอบฟองเยอะๆ นะคะ บ่ออร์แกนิกกันเนาะ กะอย่า ขอให้ฟองหลายๆ ไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> ทำใช้เองเด้อจ้า อย่าดราม่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า
หลานชายข่อยว่า สบู่สมัยนี้วัยรุ่นไม่เอาฟองแล้ว
ไม่ได้ ไม่มีฟองไม่ได้ ไม่เลิศ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาไว้เทลงแม่พิมพ์บ่
แม่น
แล้วเราต้องผสมอะไรอีกไหม น้ำหอมไหม
น้ำหอมครับ
เราต้องใส่น้ำหอมนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเนาะจ้า
ถ้าผู้ใดมีสลิงน้อยก็ 2 ซีซีครับ
เทลงไปเลย เพราะว่ามันบีบยาก เดี๋ยวมันก็เหี่ย
เท ซิดเอาเลย
เทลงไปเลยเด้อน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ผู้ใดย้านแพ้หน้าเจ้าของ
ซิดลงไปเลย
แต่หน้าค่อยไม่กลัวแพ้ พอไหม
เอาอีก
หน้าค่อยไม่กลัวแพ้นะคะ เพราะค่อยหน้าด้านพุ้นนะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเว้าเล่นเว้าหัวเด้อจ้า เว้าเล่นเว้าหัวเด้อ อ่ะ คนลงไปเลย ใส่น้ำหอมไปแล้วมันจะหอมเนาะบัดนี้
ที่จริงต้องอุ่นๆ นะ
อุ้ย หอมมากเลยอะ
อุ่นๆ แล้วก็ใส่น้ำหอม เอาแม่พิมพ์มา
ต่อไปเราก็จะใส่แม่พิมพ์แล้วจ้า อันนี้เราฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อใส่ภาชนะที่เราจะเทสบู่ลงไปฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็ค่อยๆ เทลงไปจ้า จ้า พอ ไม่เอาก้อนใหญ่มาก เนี่ย เทลงไปเลยพี่น้อง อุ้ย สีสวยงามจริงๆ สวยงามอร่ามมาก โอ้ย จะได้จักก้อนเนาะ เทไปสองก้อนคือสิเบิดแหละ
มันบกวาบเลย
<laughs> มันบกวาบเลยเหรอเนี่ย เราจะได้ไม่ได้ทำอีกเหรอเนี่ย เพราะว่าส่วนผสมก็เหลืออยู่เนาะ เทใส่เข้าไปแล้วก็รอให้แห้งแค่นั้นใช่ไหมไอ้
แม่น
รอให้แห้งแล้วก็เราเอาไปใช้ได้เลยใช่ไหม
ได้
โอเคนะพี่น้องเนาะ
อยากแห้งเร็วก็ใส่ตู้เย็นเด้อ
นี่นี่นี่ เทลงไปเลย สบู่ก็แข็งเรียบร้อยพี่น้องจ๋า นี่เฮาก็ได้สบู่ก้อนมาเรียบร้อยนะจ้า มื้อแลงพัชชาจะไปลองใช้ว่าใช้ดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเด้อจ้า คลิปสบู่ของเฮาเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ถือว่าสำเร็จจ้า แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลบ่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า